วิธีหาตั๋วเครื่องบินราคาถูก รู้แล้วประหยัดเงินไปได้อีกเยอะ มันหมดยุคแล้วค่ะ ที่เวลาวางแพลนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ราคาตั๋วทำให้รู้สึกกระเป๋าตังค์เบาๆทุกที แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะ ไอสึมี 5 ทริคลับ ที่จะทำให้ทุกคนจองตั๋วเครื่องบินยังไงให้ได้ราคาถูกมาฝากทุกๆคนกัน แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีตังค์ไปช้อปปิ้งเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ข้อที่ 1 ให้วางแพลนล่วงหน้านานๆ ไม่จองแบบกระชั้นชิดค่ะ เพราะการจองตั๋วเครื่องบินแบบใกล้ถึงวันเดินทาง มักทำให้ตั๋วแพงขึ้น เนื่องจากสายการบินจะปรับราคาขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของผู้โดยสารที่จองในช่วงเวลานี้ นอกจากจะทำให้เราอาจต้องจ่ายค่าตั๋วแพงกว่าปกติแล้ว ยังอาจไม่ได้นั่งที่ที่ดีที่สุดอีกด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่จองก่อนเขาก็จองไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่ 2 บินวันธรรมดาไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ไม่ตรงกับเทศกาล เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบินวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ราคาตั๋วก็มักจะมีราคาถูก แล้วถ้ายิ่งเป็นวันเทศกาลนะ ราคาตั๋วสูงลิ่ว และข้อ 3 เลือกช่วงเวลาที่ไม่เหมือนคนอื่น ปกติคนมักจะเดินทางไปในช่วงเช้า เพื่อให้ได้ใช้เวลาทั้งวันอย่างเต็มที่ แล้วค่อยเดินทางกลับในช่วงดึกๆกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งถ้าเราจองในช่วงเวลาเดียวกัน ตั๋วก็จะมีราคาสูง แต่ถ้าจองช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยไป ก็จะได้ตั๋วที่ถูกลงได้ค่ะ ข้อที่ 4 เปรียบเทียบราคาก่อนจอง ซึ่งก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยเปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินจากหลาย ๆ สายการบินมาให้เลือกใช้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอย่าง Sky Scanner หรือ Google ที่ออกฟีเจอร์อย่าง Google Flights ที่จะช่วยให้ทุกคนได้เปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุดจากหลาย ๆ สายการบินด้วยค่ะ วิธีใช้ก็คือพิมพ์ใน Google เนี่ยแหละค่ะว่า Google Flight แล้วกดเข้าเว็บได้เลย เลือกสนามบินต้นทางและสนามบินปลายทาง กดเลือกวันที่ไปและวันที่เดินทางกลับ แต่ถ้าใครเดินทางเที่ยวเดียวก็ให้กดเลือก One Way แล้วกด Explore ระบบก็จะแสดงตั๋วที่ดีที่สุดมาให้เราก่อน แต่ถ้าอยากจะดูตั๋วที่ถูกที่สุดให้กดที่ Cheapest ตั๋วที่ถูกที่สุดก็จะเรียงมาเลย ไม่ต้องไล่หาเองแล้วสะดวกสุดๆ ข้อ 5 เลือกช่องทางการชำระให้ถูก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกช่องทางการชำระเงินที่แตกต่างกัน ก็อาจจะทำให้เราได้รับส่วนลดหรือโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ก่อนจะชำระค่าตั๋ว ก็อย่าลืมไปเช็คโปรโมชั่นกับธนาคารหรือบัตรเครดิตที่ใช้อยู่ด้วยนะคะ และนี่คือ 5 เทคนิคที่จะทำให้เราหาตั๋วเครื่องบินยังไงให้ได้ราคาถูก และประหยัดจนทำให้เรามีตังไปช้อปปิ้งได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมเอาเทคนิคดีๆแบบนี้ไปใช้กันด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคดีๆ อยากจะมาแชร์ให้กับไอสึก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด love กดแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้ กดหัวใจ กด Follow กันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ